แต่ถ้าจะนอนกับพี่อ่ะรู้นะคิดอะไรอยู่ นอกจากมีบาร์บี้ก็ยังมีเคนด้วย แต่ขอเคี้ยวเคี้ยวคดจะหดเข้า เธอจากเจ้าจากใจนั้นอยู่ไหน จำจองแจงเจ้าเจงเจงไม่จึงใจ จูจริงใจเคนสไลด์ได้นี่นอนนายนี่นี่ พูดทำไมวะสำหรับเฮียบยาวห้าตันห้า เคนสามตันห้า และ ขอดูก่อน ขาสไลด์ยาวห้าเมตรห้าเคนน้ำหนักสามตันห้าและสามปอกสองชักนะจ๊ะขาสไลด์เอียงอีกสี่สิบห้าองศาพื้นสไลด์เอียงอีกสี่สิบห้าองศากระนั้นแล้วไซส์ท่านใดสนใจติดต่อหรือส่งนกพิราบมาได้ที่ เค พี รถบรรทุกเขาตะแบกฝากติดตามด้วยเพจ เค พี รถบรรทุก ศรีราชาและ TikTok เค พี Truck สำหรับวันนี้อันก็ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่